สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องพวกนางโง่เหมือนเดิมนะครับ อยู่กับแอดมินกล้องนะครับ วันนี้พามาชมการทำสีโครงแบบประหยัดนะครับ สำหรับคนที่งบประมาณไม่ค่อยเยอะนะครับทำแบบนี้เอาก็ได้ ไม่ต้องถึง 2K เน้นประหยัด ถ้าใครเน้นประหยัดนะครับ อันนี้โครงบิ๊กจิ๋วซื้อมาพร้อมเครื่อง RT 30,000 กว่าบาทครับ RT 100ซื้อมา100หรือ110นั่นละปู110พลัสครับ 30,000 กว่าบาท ซื้อมาจากสังขะ สภาพ ตอนนี้ก็เป็นคันใหม่แล้วครับ ตัวสีแดงจะเป็นสีน้ำมันนะครับ แต่เห็นจะเป็นสี 2K เคลือบเงารอบเดียวครับ ของน้างบประมาณจำกัดครับเขาบอกทำพอแต่ให้ดูสะอาดใหม่ๆหน่อย ไม่ต้องเน้นสวยมากเขาบอก ไหนกลุ่มเสียงสูง ปั่นมาแล้วในกลุ่มเสียงสูงโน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 
ไม่ต้องด้วยอะไรเลย นะนี่
เดี๋ยวพาไปดูเครื่องนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ สวยมาก นี่นะครับ เครื่องที่ติดมากับโครง RT 110 Plus นะครับ กริบเลยครับเครื่องนี้โอ้โหผมว่าสวยมากเลยเครื่อง โครงก็ยังไม่มีที่เกะยังไม่ได้คันน็อตเกะอะไรสักที่เลยไม่มีรอยคันน็อตเลยครับ โครง นี่นะครับ เครื่องไม่มีรอยน้ำมันเครื่องเยิ้มเลยครับ แต่มีรอยเหมือนกับเคยคว่ำมาหรือเปล่า ดูจากรอยขีดข่วนแล้วน่าจะเคยมีคว่ำมานิดนึง แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรกับการใช้งานนะครับ ตัวนี้กรองจะหัก ตรงนี้อันหนึ่งน่าจะได้ทำกรองออกข้างนะจะถ้าหากว่าไม่ติดขัดสนที่เงิน น่าจะได้กรองออกข้าง <laughs> นี่นะครับโครง RT 110 Plus ถ้าได้เกาะสปริงตัวหนึ่งนี่โอ้โห จวดแน่นอนครับ RT วินหน้าก็ 5 นิ้วครับ ใช้วินหน้า 5 นิ้วครับตัวนี้มะลิทวงก็จะใหญ่ๆหน่อย แต่ว่าถ้าใครอยากให้แรงๆ เน้นแรงเน้นรอบมาไวก็เอามะลิทวง ET 95ใส่เลยครับ ผมว่าเร่งมาติดตามมือมากเลย แล้วก็เกาะสปริงนิดหน่อย ใส่สปริงแนะนำเกาะทางสปริงกาวนาแล้วก็ใส่สปริงวาล์วด้วยนะครับ เดี๋ยวบางทีสปริงวาล์วมันอ่อนตัวแล้วมันสามารถทำให้ไอตัวล็อกวาล์วมันหลุดได้นะ เดี๋ยววาล์วมาชนกับลูกสูบทะลุอีกนะเป็นห่วงเป็นห่วงเผื่อใครใส่เตียวสปริงกาวนาเร่งรอบมาสูงๆนี่เสียวเทนเลยครับ เห็นบางคนลูกเตกมาหลายคนแล้ว บางทีอ่างก็เตกนะ สำหรับยางก็จะใช้เป็นยางมิชลินนะครับ 750 ถ้าใครไม่ซีเรียส อะไรเยอะก็ใช้ยาง 750 ก็ได้นะครับ ไม่ใหญ่ กำลังเท่าๆกับยางดอกธรรมดานะพอดีกับยางดอก แต่ว่า ตัวนี้รอบต้นจะดีหน่อย รอบปลายก็ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะครับ ถ้ายางเล็กประมาณนี้ แต่ถ้ายางใหญ่ก็ต้นก็จะอืดๆหน่อย ปลายไหลกว่ายางเล็กนะผมว่าตามที่เคยขับมา ถ้ายางเล็กๆนี้ออกตัวสบายครับไม่ค่อยตึง อันนี้นะเขาได้มาคู่ละ 1,500 ถึง 2,000 นี่แหละเขาบอก ไม่แพงครับถ้ายาง 750 มีเยอะ6ล้อเขาใช้กันเยอะครับ แต่ยางเป็ดตอนนี้ โอ้ราคาสูงมากเลย สำหรับใครที่หานะครับ แถวบ้านหายากแล้ว มันจะเจอแต่ยางปะ มันเลยไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่ ถ้ายางปะ ใช้ไม่ค่อยทนนะครับ ถ้ายางปะ เพราะว่าลวดมันบางทีมันแทงตรงที่ปะนะครับ แนะนำให้หายางที่ไม่มีรอยปะเลยนะครับ ถ้าจะให้ดี อันนี้เนี่ยนี่ครับ ความสูงยาง7ก็จะประมาณนี้750นี่750คูณ16ถ้าใส่ไปก็สูงเท่ายางดอกแบบนี้เลย ยางตัวนั้น อันนี้กระบะเก่ามากแล้วเนาะเด้อ นี่ อันนี้ไม้เองทำเองก็หมดไม่ค่อยเยอะครับ ถ้าเล็กๆขนาดนี้สั้นๆ มีไม้เองก็ราคาไม่ค่อยสูง สำหรับใครที่จะทำ ไอ้เทเลอร์นะครับ ตอนนี้ราคาเหล็ก ตัว C 3 นิ้วขึ้นราคาอีกแล้วนะครับ 1,450 แล้ว ใครจะซื้อเหล็กตอนนี้ เอามาทำแพงมากเลยนะครับ ราคาเทเลอร์ก็ต้อง up ไปอีกนะ จากแต่ก่อน950ทุกวันนี้ โอ้โห ขึ้นมาแบบ 400-500 ไปเลยอ่ะ อันนี้ สีน้ำมันก็เงาได้นะครับ ถ้าใครผสมถูกสูตรมันก็เงา วิ่งวิ่งเลย บางทีอาจจะเงากว่า สี 2K อีก ถ้า 2K บางคนเคลือบไม่ดีก็ ด้านนะครับ เพราะว่าบางทีลมไม่พออย่างนี้ มันก็ออกเป็น ผงเม็ดๆไปเลย ผมเคยทำมาเพราะลมไม่พอ ปั๊มลมมันปั๊มไม่ทัน ฉีดไปออกเป็นผงเป็นเม็ด ต้องหาปั๊มลมดีๆนะครับ ใครจะทำสี 2K นี่แนะนำเลย หาปั๊มลมดีๆหน่อย วันนี้ยังไงก็ฝากตามด้วยนะครับ ใครหาอะไรตรงไหนไม่ได้ก็สอบถามเข้ามาในเพจพวกนังโง่ได้นะครับ พวกสติกเกอร์อะไรนี้หาไม่ได้ก็สั่งซื้อได้ครับ ใครสนใจมีพร้อมจำหน่ายครับ ขอบคุณครับ